สวัสดีนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Wicky Wizard นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการปรุงยามั่วๆนะครับ เพื่อที่จะแกล้งเพื่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ น้ำยาแรกก็ เดี๋ยวผมมาลองน้ำยาแรกกันเลยดีกว่านะครับเอาคุณเพื่อนผมมาครับ ว่าครับมาทำอะไรครับ ผมมาดูน้ำยาของคุณหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมผสมหูเข้าไปนะครับ เอาละนี่คือน้ำยาใจแอนนะครับ เอาละเดี๋ยวผมเอาให้เพื่อนผมกินดีกว่าเดี๋ยวผมกินกันดีกว่านะครับ โอ้ เป็นไททันร่างโต โอเค เดี๋ยวผมลองดูว่ามันจะขยายได้มากเท่าไหร่นะครับ โอ้ my god ตัวใหญ่มาก โอเค โอ้โห ตัวบักใหญ่เลย โอ้โห กระโดดได้สูงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีผึ้งนี่หว่า เดี๋ยวนะ โอ้ย ตาย โอ้โห น้ำยาตัวนี้แรงไปนะครับ ตัวใหญ่เกินไปจนผมตายเลย ต่อไปนะครับ น้ำยาสปีดนะครับ ที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ มันจะวิ่งเร็วสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมมาลองกินกันดูเลยดีกว่านะครับ เอาละ นี่คือน้ำยาสปีดนะครับ โอ้โห ภาพมันก็จะสว่างสว่างหน่อยนะครับ โอ้โห ดีเลย โอ้โห วิ่ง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  โอเค นี่ใครอ่ะ เพื่อนผมนะครับ โอ้โห เพื่อนผมรู้สึกว่ายังไม่มีสูตรปรุงน้ำยาอื่นเลยนะ โอ้โห แล้วใครทักมาเนี่ย โอ้โห ผมลืมปิด Discord นะครับโทษทีลืมปิดการแจ้งเตือน โอเคนะครับ โอ้โห น้ำยาอะไรวะเนี่ย โอ้ บินโคตรสูงอ่ะ โอ้ my god โอ้โห โอ้ โอ้โห อย่างสูงเลยอะทะลุ map เลยอะโอ้ มองไม่เห็น map แล้วอะโคตรสูงเลยอะโอ้โห เฮ้ย โอ้โห เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค โอ้ย ตาย โอ้โห ตายเลยอะโอ้โห ตาย ฆ่าตัวตายแล้วไม่หายด้วย โอ้โห ต้อง reset ตัวละคร โอ้ น้ำยาเมื่อกี้แรงมาก แทบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลย น่ากลัวมาก ต่อไปผมมาลองน้ำยานี่ดีกว่า ร่างไททัน ไททันวิวัฒนาการนะครับ ก็จะเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะครับ โอ้ ไททันอีโวชั่น ผมเอาไปให้เพื่อนกินดีกว่านะครับ เรามาให้คุณบูมกินต่อเลยดีกว่า เอาละเพื่อนผมนะครับ มาลองกินกันดูดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ให้เพื่อนผมกินเลย กินสิ โอเค ว้าว โอ้โห นี่คือไททัน นี่คือไททันร่างตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเขา มีใครไม่ให้ลองยา คุณมังกี้ซันนะครับ เดี๋ยวผมมาลองยาลองกินยาเขาด้วยดีกว่านะครับ โอเค มา ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองกินน้ำยา Giant Evolution V2 นั่นเองดีกว่านะครับ โอเค บินได้ไหม โอ้ มันบินไม่ได้นะครับ เสียดายจังเลย มันก็จะร่างกระพริบกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับสักพักหนึ่ง สวยดีนะครับ สวยดี เดินก็วิ่งเร็วด้วยนะครับ วิ่งเร็วด้วย ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้น้ำยาดีมาก ผมทำเองนะ เป็นสูตรที่ผมทำเอง น้ำยาดีนะครับ ใครสนใจก็ แต่ผมไม่บอกสูตรหรอกนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ผมไม่ได้ขายนะครับ มีเพื่อนผมเอาน้ำยามาให้ผมกินอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองกินดูดีกว่านะครับ เป็นยังไงบ้าง ว้าว น้ำยาซอมบี้อะเหรอ น่าสนใจดีแฮะ โอเค มา เดี๋ยวเราลองแกล้งเพื่อนดีกว่า โอ้ โอเค น้ำยา เดี๋ยวเรามาดูสูตรน้ำยาที่เรา ทำกันดีกว่านะครับ อันนี้น้ำยาอาวุธ อันนี้น้ำยา speed ที่เรารีวิวอันนี้อาย อันนี้ตัวผม อันนี้วัวนะครับ อันต่อไปไม่มีแล้วนะครับ นี่ผมไม่ได้ใส่ชื่อนะครับ นี่เป็นน้ำยาที่ผมไม่ได้เขียนชื่อนะครับออกแล้วก็มี birthday cake ต่อไปมาดูพวกเครื่องเคียงของผมนะครับ มีค่อนข้างเยอะมากๆ เดี๋ยวเรามาลองน้ำยาขว้างปลากันนะครับ เป็นน้ำยาอาวุธนะครับ ซึ่งก็คือน้ำยาระเบิดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองปาใส่เพื่อนผมดีกว่านะครับ นี่คือเป้าหมายของวันนี้นะครับ อ้าว โอ้โห ตายเองเลยอะน้ำยาระเบิด โอ้ ตายเองเลย โอ้โห แย่จัง ขว้างเองตายเอง โอ้ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันด้วยน้ำยา Giant Evolution กันนะครับ มา เรามาลองกันดูเลยดีกว่า เราขอปิดคลิปด้วยน้ำยา Giant Evolution นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ